ช่างเบิ้มครับ พอดีมีคนในเพจถามมาว่า เวลาเขาย้อมสีธรรมชาติไปแล้วเนี่ยแล้วพอดีว่า เจ้าของบ้านเปิ่นอยากได้สีเข้มขึ้น
ได้ครับผมผมจะผสมสีเพ้นให้พอครับผมอันดับแรกนี่คือแม่สีนะครับผม
เอา วันนี้เขาก็จะมาสอนวิธีการเพ้นสีเนาะ
เหลืองครับ เพ้นสีครับผม นี่เหลืองครับผม อันนี้ดำครับ
ก็
นี่แดงครับผม
โอเคก็
ใช้แม่สีพ่นเป็นลักนะครับมันจะได้หมัวครับ
อ๋อโอเคเขาก็ จากอันเนี้ยเขาก็มันจะเป็นสีเงาก่อนเนาะเขาก็จะทาแลกเกอร์ก่อนทาแล
สีเงาครับผมสีธรรมชาติครับนี่สีธรรมชาติจากไม้เลยครับ
กเกอร์ทาแลกเกอร์ไปหนาๆก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเพ้น ให้มันเข้มขึ้นเนาะ
เข้มขึ้นครับผม
โอเคครับช่างเบิ้มครับน่าจะได้ต่อ
ผมจะผสมสีแม่สีเข้าไปในแลกเกอร์เงานะครับผมนี่คือแลกเกอร์เงาครับผม
นี่แลกเกอร์เงา โอเค
ถ้าวิธีการเพ้นเนี่ยคือพยายามให้ใจแลกเกอร์เงาครับมันจะพอหันชัดกว่าว่าเขาจะเพ้นสีได้ขนาดไหนแล้วครับ ถ้าใจด้านเนี่ยมันจะมัวครับผม พยายามใจแม่สีครับถ้าใจฝุ่นเนี่ยมันชอบมัวครับผม นี่ครับแม่สีเหลืองลงไปก่อนครับระดับแรกครับผม
โอเค
ครับคนครับเพื่อเข้ากันครับผม ไม่ยากครับ ผมจะออกแบบธรรมชาติออกสักท้องหน่อยนึงเลยครับผม
ให้ออกเข้มๆหน่อยแล้วกันเนาะ
เข้มหน่อยครับผม ครับใส่แดงไปหน่อยครับ นี่แดงครับ นี่ครับ
กันเนอะช่างเบิ้มโอเค ก็ใจแม่สีพ่นนี่แหละ
แม่สีพ่นครับคือมี
เนาะ กับแดงเหลือง
อย่าไปใส่นักครับจะมัวคุณต้องเพ่นเป็นด้วยนะครับก็ค่อยลากไปนะครับ เน้นเหลืองเป็นหลักก่อนครับผมใส่แดงไปครับ
การเข้มเนี่ยเขาก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะ
เอาโทนแบบใดแล้วแต่เขาครับ
โทนแบบใดเนาะ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นหน้าใหญ่ก็แนะนำมือผลเอา
ครับผม ใส่ดำหน่อยเลยครับต่อคำนี้หน่อยหนึ่งครับ แต่จะชอบเอาแบบใดครับ เอาละครับผมจะลองเพ่นพอนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาลองเพ่นดู
นี่เพ่นกำเพ่นครับอันนี้ผมจะเพ่นด้านนี้นะครับ หลากยาวเลยครับ
โอเคแล้วกันนะ
เริ่ม เที่ยวแรกก่อนนะครับผม
อันนี้เดี๋ยวเขา เล่าสักคำก่อนนะเบิ่มเนาะ
เราสกการมันครับผม
ที่เราแห้งแล้วเดี๋ยวเขามาเพ่นรอบสองกัน
ครับผม
โอเคครับ ช่างเบิ่มเดี๋ยวเขามา
เพ่นรอบสองครับผม
เพ่นรอบสองเลย
ครับผม
การเพ้นเนี่ยก็ ผสมสีเพ้นบางๆเนาะ
บางครับผม
ก้อยๆไล่ไปรอบๆไป
ไล่ไปรอบๆไปครับผม
บางทีผสมเข้มผสมข้นมันเป็นห้อย
เป็นหัวครับผมระวังลากแป้งสวิตช์สตาเจ้าของนะครับ <laughs> แซบขนาดครับผมที่นี่
<laughs> เพราะว่าถ้าผสมถ้ามันเพ่นเข้มเกินไปเนี่ย มันจะทึบไปเนาะแล้วก็จะหันลายเนาะ
ครับผม มาแล้วครับผม
ก่อยๆเพ่นไปแล้วกันเนาะอันนี้ก็รอบสองแล้วเบิ่มจะเพ่นสักกี่รอบ
ประมาณ 3-4 รอบครับผม
เดี๋ยวเรามา
ครับผม
รอบสามกันแล้วกันเนาะ
นี่คือความแตกต่างจากสีธรรมชาติแล้วก็เพ้นสีแล้วเป็นจะได้ครับผม
โอเคครับ
นี่คือไม้สักทองครับเพจผม
เดี๋ยวเราพักสักกำเนาะ
ครับผม
โอเคทางเบิ่มเรามารอบสามกันเลยครับ
รอบ 3 ครับผมรอบ3ครับ นะครับผมจะเพ้นอีกนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายเอียงๆหน่อยจะได้เห็นความแตกต่างเนาะ เหมือนเดิมค่อยๆลากแป้งไปยาวๆโอเค
ครับผมลากแป้งไปครับ จะงามครับเพ้นสีจะงามกว่านี่สำหรับเป็นถ้าเป็นไม้เก่ายิ่งดีครับต้องเพ้นสีแบบนี้ครับมันจะได้เข้ากันครับผม
อ๋อก็คือว่า เวลาเป็นไม้เก่ากับไม้ใหม่อ่ะก็คือไล่ๆสีอ่อนขึ้นไปกันเนาะ
ไล่สีอ่อนครับผมแม่นแล้วครับ
คือมันเต่าๆกันก่อนแล้วก็อาจจะเพ่นทับทีเดียวไปเลยทั้งหมดเนาะ
แม่นแล้วครับ แม่นแล้วครับ
โอเคอันนี้ก็รอบที่สามแล้วนะเบิ่มเนาะ
รอบที่ 3ครับผม
โอเคเดี๋ยวเฮาฮื้อสังเบิ่มท้ารอบที่สี่แล้วเดี๋ยวเฮามาพอผลงานสุดท้ายกันเลยเนาะ
ความแตกต่างของ สุดท้ายกันเลยครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคครับตอนนี้ทางเบิ่มก็ทับไป ซีเที่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมนี่คือสีเพ้นกับสีเพ้นครับแตกต่างกันจะได้ครับมาพอครับผมนี่สีละเพ้นแล้วมันจะนวลกว่าสีที่ไม่ได้เพ้นครับผม ครับผมตอนนี้สีที่เพ้นแล้วครับจะงามอีกแบบหนึ่งครับผมอันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยครับไม่ได้ย้อมอย่างสักอย่างเลยครับ
ทำไมแบบนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเหรียญชัดๆหน่อยก่อน โอเคนี่เหรียญ
ครับผม นี่สีย้อมครับนี่สีมาย้อมครับ
โอเค โอเคก็คือว่า
นี่เพ้นกับเพ้น
ครับใครอยากได้สีเข้มโทนไหนก็
สามารถ
ผสมเอาเนาะ
ผสมเอาครับผมนี่ครับเหลืองดำแดงครับ
โอ ครับก็วันนี้ทางเบิ่มก็ขอฝากวิธีการเพ้นสีเนาะ
ครับผม
บ้านเฮาจะฮ้องว่าการผั่วสีเนาะ
ครับนำสิ่งดีๆให้ตะกันตลอดครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่อีเนาะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับผม
ครับ
ครับผม